And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever.
Holding a ceremony tonight.
โอเคนะ สวัสดี ขอไปออกไปดูสักครู่ดูเวลา สวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านนะกับ
Venerable one,
ผมนายไกด์วันนี้
I bring supplies from Roussillon.
เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Assassin Part ที่ 5 กันแล้วนะครับ
Thank you.
อันนี้อาจจะพูดเบาบ้างก็ขออภัย
This Kandal is a dark influence over the people of Sandanji.
เรากลับมาในฉากนี้อีกครั้ง ฉาก
If you can stop him,
เขา ยาเสพติดให้เรากินนะฮะ
I will help. Yes.
เอาโปะหน้า
His shadow emanates from the shore of Lake Pontchartrain.
มันทำไปได้ไง
He has a poison in his possession,
โอเค โลกใบนี้ช่างแสง สว่าง
from which you will not recover if stung.
เธอก็หล่อ เธอก็เท่ เธอเหมือนกับเธอไปมากเลยเธอรู้ไหม
I will give you the antidote,
ผมจะไปแบบมั่ว
but it will not stop the poison, only limit its damage.
เวลานี้
Time is short. You must take this now.
เอายานี้ไป แดกแม่ง
I've had worse, I think.
โอเค
Thank you. We'll strike tonight.
ฉันคิด ขอบคุณ
I'll disguise myself as a slave,
แล้วตอน
so that I'm invisible to Macandal's followers.
เย็นฉันจะ
I'll be ready when you are.
ขอบคุณสำหรับคืนนี้
St. John won't know what hit him.
ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นเรื่องเล็กน้อย โอเคนะฮะ part ที่ 5 กันแล้วนะครับ ไปไหนกันต่อดี โอเค เราต้องมาที่บ้านเรานั่นเอง เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ชุดนี้ก็เท่แล้วนะฮะ ทำไมมันต้องเปลี่ยนด้วย ผมว่าละ ชุดนี้ก็ได้ครับ ชุดนี้อย่างน้อยก็ไม่เหมือนชุดนั้น เขาบอกให้เราไปเปลี่ยนชุดนะครับ เนื่องจากยังไงไม่รู้
How long have you been working with Roussillon?
โอเค พาเรืออีกแล้ว
Years.
Is he your... well...
Oh, God, no. No, no, don't get me wrong. I pluck my eye out for him. But I wouldn't bed the lech if he were the last man in Nouvelle-France.
โอ เคฮะ
How do you know him?
Just...
เราคิดอะไร
<clears throat>
ฉันจะไป
Roussillon
ช่วยคน ที่อายุน้อยกว่าเพื่อ
saved my life once, long ago.
ฉันจะ ได้ไม่เป็นปีศาจ
I figured I owed him, so I helped him expand his business. The old devil showed me a few tricks, too. Taught me his trade, if you will.
ตกลง มันวนไปวนมาใช่ไหม
Of course, I do all the work.
ทำไมมันไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ ถ้าบอกให้ข้ามมาฝ่ายตรงข้ามนี่เราถึงนานแล้วนะครับ
Well, here it is. The realm of the dead. Homey, ain't it?
อ๋อ กด W เฉยๆมันก็ไปละโอเคครับ ถึงแล้วครับ
If you make good on your word.
Fear not, senor. I was trained by...
I know only too well who your master was, Baptiste.
โอเคมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
Just remember where your loyalties lie.
อ๋อไอ้ กัปตันนี่เป็นคน บงการพวก
I shall not fail you.
ซาไกไก
See that you don't.
อุลตร้าแมนไกอานะฮะ
My faithful acolytes,
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เวลากัน
stand ready.
ด้วยการเฝ้า
The time of our ritual is now.
และ ปลอดภัยที่สุด คนเมื่อกี้คือหัวหน้าเผ่านะฮะ โอเคเป็นอาวุธก่อน นี่ขอเป็นบอมก็แล้วกัน ไม่เอาไม่เอา เป็นอันนี้ อ๋อไอ้นี่ตามเราใช่ไหมฮะ อ๋อเราต้องไปอย่างเนียนๆก็ไม่บอก อุตส่าห์ฆ่า ลืมอ่านโทษ โทษทีนะท่านผู้ชมผมลืมอ่าน คือเราต้องขึ้นไปให้เนียนๆที่สุดนะฮะ60 เมตรเอง ปีนขึ้นทางนี้ได้ปะ ได้ไม่ได้ ไปทางนั้นเหรอ เราต้องผ่านในพวกนั้นกันนะ โอเคขอออกนอกเส้นทางกันแล้วกันนะฮะ เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันปีนขึ้นต้นไม้ตรงนี้ไม่ได้อะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอเคนะครับปีนขึ้นมาแล้วฮะ ครับ กด E ครับ ก็เหมือน Assassin ปกตินั่นแหละครับ ขึ้นขึ้นขึ้น นี่อย่าตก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 ครับอย่าตกพี่อย่าตก ไปตรงนู้นนะ ไอ้นั่นใกล้มาถึงเราแล้วฮะ กดวีนะครับ ล้มเลยครับ พิซซ่า โอเคครับมาถึงแล้ว
I'll approach from the far side and create a distraction. Wait for it before you move.
เราต้องเงียบมากที่สุด
Oui, oui, mon capitaine.
เราต้องเงียบมากที่สุด มันล่อครับมันล่อไปแล้ว คือเราต้องไปตรงนู้นใช่ป่ะ โอเคครับมาถึงแล้ว อาลีบาบาอาลีบาบาอ๋อนั่นไงเจ้าถิ่น โอเคครับโดนเป่าเรียบร้อย
Ah, your blowpipe. A beautiful weapon.
เมา
One of the finest I ever made. I remember the day that coward Agate stole it. Fitting he should remain too spineless to face me.
เมาค้างเมาค้าง
But I have captured his pawn. Now he will be forced from hiding.
อยากตา มหาฉัน
How do you know Agate?
So he is here, as I suspected. Agate was my disciple once, if not for that thieving woman.
Who are you really? The true Macandal burned at the stake.
เราโดนเป่ายาพิษใส่นะครับ
I see. You know your history. Very well.
มันวิ่งไม่ได้ติดพิษอยู
François Macandal was my mentor, and an assassin,
่ ต้องรอ Poison Off
but he failed. She betrayed us and he died. I won't make that mistake before I carry out his life's destiny.
รู้สึก ว่าแขนมันจะ หายนะครับ
The poison fails?
โอเคครับ
Swift, precise. My treacherous brother has trained her well, but she will not interfere with our plans.
โอ้ โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหโดนฟันทีเดียวตายเลย โอเคครับ ลองใหม่ลองใหม่
Swift, precise.
เรียบร้อยครับ
My treacherous brother has trained her well, but she will not interfere with our plans.
อ้าว มีตัวปลอมด้วย อ้าว มีตัวปลอมกับตัวจริง เรายังฆ่าหัวหน้ามันยังไม่ได้นะฮะ เราต้องรีบหนีเคลียร์ภารกิจ เข้าใจดูไหม เคลียร์บอดี้การ์ดเคาน์เตอร์เน็ต แล้วก็ฟาด ใส่ศอกเข้าเข้าออกออก เรียบร้อยครับ โอเค หัวหน้าเผ่ามาแล้ว
Then I will take care of you myself.
เธอจัดการทุกคนทั้งหมดได้ไง
The ceremony will go on.
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
Cannot stop it. When I am done with you, I will dispose your mentor.
เธอน่าจะเป็นปีศาจร้าย จากโลก มาดวลกับฉัน โอเคครับ โอ้ตายเลยครับทีเดียว ไอตัวนี้ไม่ต้องสู้เยอะ โอเค เธอยังตายอย่าง
By your hand, Agate betrays me one final time.
โอเค จับมือฉัน มันเป็นเวลาสุดท้าย
Look at you way. I know it well.
ที่จะอยู่กับฉัน
The first time Agate betrayed me,
เธอ เป็นผู้หญิงคนเดียว ที่เป็น นางฟ้าของฉัน
it was for the woman, the thief.
จำไว้นะ
She wore one just like it.
เธอฉันชอบเธอคนเดียว
Who was she?
เธอคือใคร
What was her name?
เธอชื่ออะไร
Her name?
เธอชื่ออะไร เรียบร้อยครับ ตายขี้ เราชนะครับผม
Here is something they did not want you to know.
เจอแล้วครับ
A missing piece of the puzzle.
เรียบร้อยครับ จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวเชียว What ขอคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ กลับมาต่อ บอกว่ากินข้าวหรือยัง อ้าว ทำไมมันเล่นใหม่
The nobles of New Orleans shall perish by poison, and the slaves shall be avenged. My mentor's work will be complete.
And control of the river will fall to those who know what to do with it.
Then I will be inducted into the Templar Order.
As agreed, if you make good on your word.
Fear not, senor. I was trained by...
I know only too well who your master was, Baptiste.
อะไรดีแต่ดีดูเดะอะไรอะไรดีดูเดะ
Just remember where your loyalties lie.
เมื่อกี้เหมือนเน็ตจะเฟลอะไรสัก อย่างเนี่ยแหละครับ
I shall not fail you.
มันเฟล
See that you don't.
โอเค เราจะไม่แปลแล้วนะฮะ
My faithful acolytes,
เรามาเล่นอี กรอบก็ได้ไม่เป็นไร
stand ready. The time of our ritual is now.
โอเค อ๋อ ภารกิจสำเร็จ อ๋อ มันสำเร็จ มันกลับไปดูเฉยๆว่าเนื้อเรื่องมีอะไรนะฮะ โอเค เราขอไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อน ชุดนี้ไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดแป๊บเดียวเอง เราขอเปลี่ยนเป็น assassin เพราะว่าอาวุธมันครบมือนะฮะ เราไม่สามารถไปแบบคนธรรมดาได้ ฉะนั้นนะฮะ เราควรไปแบบพวกเท่ๆหน่อย ประมาณนี้ ว่ายน้ำไปก็คงจะไม่ดีนะฮะ กด E พายเรือไปก็แล้วกันนะฮะ ก็ช่วงนี้ต้องพายเรือกด F โอ้รู้สึกว่าตัว Assassin ตัวเนี้ยจะอาวุธครบมือกว่านะครับ เรือจอดไว้เรี่ยราดนี่แหละ เพราะใกล้จะถึงละต้นไม้มันแข็งเนี่ย ถึงแล้วครับ โอ้ยัง ผมพูดผิด ยังไม่ถึงนะครับ ว่ายน้ำไปแล้วกัน ว่ายน้ำแค่นี้ไม่ต้องว่ายก็ได้นะฮะ โอ้เจอกล่อง ก่อนที่เราจะเข้าภารกิจเราขอไปเก็บกล่องกันนะ เฮ้ยกล่องอยู่ในนี้อ่ะ อยู่ตรงไหนอะตรงเนี้ย ขึ้นมาเถอะ เราได้เวลาข้ามไปแล้วครับ ทำไมมันไกลจังเลยเนาะ part ที่แล้วก็เจอไอ้เฮ่นะฮะ part นี้น่าจะเป็นไอ้เฮ่ภาค2ผมบอกแล้ว ยังไงผมก็เจอ บ้านในนี่อีกแล้วเหรอ โหบ้านในนี่ช่างปีนยาก นะเรื่องจริงเลย บ้านในนี่สูงก็สูงนะฮะปีนยากอีกต่างหาก Start moment Start memory
Agate, I have done as you asked.
โอเคฉันมีเรื่องจะบอก
The imposter is dead. He was working with de Ferrer.
พ่อมึงตาย
What else have you learned?
ฉันรู้ละ
Only that he would have forced you out of hiding.
Let us be thankful it did not come to that. If it had, our brotherhood...
ผมไม่แปล นะ ไปแปลเลย
Well, let us not dwell. You have destroyed the hornet's nest in the bayou. At least for now. De Ferrer will have his day.
โอเค ชาร์เตอร์ ภารกิจที่2ของเรานะครับ โอเค We stomping, we stomping, we stomping now. One my heart and hold to die. We stomping, we stomping, we stomping now. One look make and one more now. กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ปี 1764 ที่ New Orleans โอเคครับ ผม screenshot ไว้แล้ว จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว อ้าว กลับมาชุดนี้อีกแล้วเหรอ เราค่อยไปเปลี่ยนชุดเอาก็ได้ครับ เราไม่เครียด เราไม่เครียด โอเค เดี๋ยวพลครับ เชิญมานี่เลยครับ มานี่เลย มานี่ มานี่ ตามฉันทัน ฉันให้มีจุบุจุบุเลยนะ ยังไงก็ตามฉันไม่ทันหรอก ในมือนี่แหละครับภารกิจเยอะ กด E เอ้ย กด R กันฮะ โอ้ไอตัวนี้มีอาวุธแบบนี้ด้วย นี่ก็สู้ได้สบายอยู่ครับ Start Memory
Señorita.
Bonsoir.
คุณซิโยริต้า
I'm a friend of Captain Dominguez. Is he on board?
เห็นกัปตันไหม
At this hour, El Capitan is at the tavern.
ตอนนี้กัปตันยังไม่อยู่
Where else?
ไปไหนก็ ไม่รู้
Thank you.
ขอบคุณ โอเคนะครับ ฉากนี้เราจะตามหากัปตันกัน โอ้หาเรื่องสองคนนี้ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ ตายไม่อยากตายไหม มันมีแค่นี้ มัน คิดว่าเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ ไม่ได้แดก โดของเสร็จก่อนฮะ มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด อยู่ดีๆนะฮะ ผมก็ชักอาวุธขึ้นแบบนี้ ทำให้เขา ตกอกตกใจกัน เฮ้ยหวัดดีพ่อ ขอเงินแป๊บนึงนะ ขอบคุณ มึงก็ด้วย โอเค ในที่นี้นะฮะ เราต้องตามหาบางสิ่งบางอย่างในกรงเล้าสีเขียวตรงนี้ หรือว่าในนี้ครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ไอ้คนเนี้ยมันไม่สามารถปีนได้ แล้วก็ต้องอ้อมเข้าไปตามภาษานะครับ หมั่นไส้ เดี๋ยวเจอทหารก่อน ในตรงนี้ที่เล้าไก่ฮะ ที่เราไปจับเล้าไก่นะไม่ใช่ ที่เจอพี่เหนียวเหนียวไก่อะ นี่ไง ตรงที่เจอพี่เหนียวไก่อะ ผมยังจำได้นะเนี่ย โอเคไม่ใช่ทางนี้แต่เป็นทางนี้นะครับ เหมือนมันจะให้เราทำอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ อ๋อเจอละ เจอกัปตันแล้วครับ
Farewell and adieu to you fair Spanish ladies. Farewell and adieu to your ladies of Spain. Spain is the only thing I am.
โอเคคิดอะไรกับฉันออกไปไกลๆนะ
We meet again.
กัปตัน
Do we?
กลับมาฉันกลับมาแล้ว
All three of
เธอเองล่ะ
familiar. <laughs> But you're all welcome back to my cabin. I've manhood
เดี๋ยวถ้าผม cast Assassin จบเดี๋ยวผมไป cast อะไรอะ
Right here.
ลูเชียส2ต่อ
What do you know about Rafael Joaquin de Ferrer?
I'm afraid he's not invited.
โอเค
What's your business with him?
He pays for transport to and from
อย่าไปเครียดมันเลยมันแค่เรื่องเล็กน้อย
That's all I do. Transport
ที่นี่นิวโอเชียนนะ
Paid. Things paid. Transport paid. Back and forth and forth and back.
What is he doing? Why New Orleans?
<laughs> I do not know.
นายจะทำอะไรกับนิวโอเชียน
Senor de Ferrer is a very
ไม่เป็นไรหรอกฉันจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่ได้อยู่กับเธอ
Thank you for your time, Capitan.
ขอบคุณสำหรับเวลานี้กัปตัน กัปตันอย่างกับเป็นขอทานนะครับน่าโคตรน่าสงสารเลย โอเคกลับมาแล้วสวัสดีพวกอยากตายไหมพวกสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอะไกลปะเนี่ยโอ้โหเราเมคไว้ก่อนนะก็ไกลอยู่กี่เมตรแล้ว90เองครับผมคิดว่าไกลนะเนี่ยถ้าเป็น Assassin ผมอยากเปลี่ยนชุดแล้วแต่ภาควอเตอร์ฮูดผมจำได้นะสามารถฆ่าคนทิ้งได้เฮ้ยเจอทหารหนูหมั่นไส้กลับมาบ้านนี่เองแม่แม่หนูพาผัวใหม่มาด้วยไม่ใช่ละรู้สึกนะโอ้ละแวกนี้บ้านเราใหญ่นะฮะโอเคกลับมาแล้ว โอเคนะครับแม่หนูกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
Aveline, out and about as always.
กลับมาแล้ว หายไปไหนมา
But home to rest now, Papa.
Monsieur Blanc tells me you do a great service to my business.
ไปนอนบ้าน เพื่อนนะป๊าป๊า
To our business. For it will be your husband someday.
ทำไมต้องเดินไปล่ะ
Oh, Papa, you know I should sooner mind my own business than marry.
มีบริการ รถ ฉันรู้ว่ารถมันก็ดีอยู่
As stubborn as your mother, Jeanne. If only she could see you now.
แม่ เธอก็ขอไว้อย่างนั้นนะ
But she can't.
No. But perhaps you are old enough now.
เธออายุเท่าไหร่แล้วล่ะตอน นี้
It is not much.
หายใจไม่ค่อยถนัดเลยผมอะ
One page. But it is from her diary. You should have it.
มีกระดาษหนึ่งเป็นไดอารี่
Thank you, Papa.
ขอบคุณพ่อโอเคนะฮะป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ยพ่อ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 โอเคไดอารี่ Take a diary ได้แล้ว chapter 3แล้วนะครับ วิธีลงอย่างรวดเร็ว ห้องเราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกะว่าจะไปเปลี่ยนชุดนะฮะท่านผู้ชมสตาร์ทเลยครับ
Papa, you surprised me.
I dared not interrupt. Your music is
เธอทำให้ฉันตื่นเต้น
breathtaking. I dare say you could stop a man's heart.
นิด หน่อยนะ
You flatter me too much, Papa. The credit belongs to my teacher.
ขอบคุณ มากป๊าป๊า แต่มันแค่คำ พูด
I am but an instrument of his will.
ฉั นเรียนมาจากครูอีก
How blessed we are with a daughter who uses her talents in peace, not to riot in the streets of New Orleans.
ทีนึง เธอเป็นคนที่ดี ที่สุดในนิวโอเชียนเลยนะ
There is so much unrest since the arrival of the Spanish.
แต่ว่า เธอก็ยังพูดสเปนไม่ได้
Well, I don't want to keep you from your practice.
โอเค ไม่ต้องเครียด
I simply came with a message from Monsieur Blanc.
ฉันมี บางอย่างจะบอก
At your leisure, he requests your assistance at the warehouse.
โอ้เล็กเล็กเล็ก
Do take care when you go.
เขาสบายกันเลย ก็สบายกันก็สบายกัน
The streets are not safe for a lady.
ช่วยไปดูยอ อุชกุ
No need to worry, Papa.
ขอบคุณมากป๊าป๊า
I will try to restrain myself. I know your charm and grace will protect you like armor.
ไม่เป็นไร นิดหน่อย จริงๆฉันจะเป็นคนขอบคุณเธอด้วยซ้ำโอเคนะครับสำหรับ part นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้านะครับผมตอนนี้ก็ขอจากลากันเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย See you again นะฮะ tomorrow พรุ่งนี้เจอกันนะฮะลืมไปพรุ่งนี้ผมสอบนะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพบ๊ายบาย